สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map Phantom Forces นะครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าเล่นเป็น EP อีก EP หนึ่งนะครับแต่ว่า เอ้ยไม่ใช่ไม่นับว่าเป็น EP ดีกว่าแต่ว่าผมอยากเล่นเพราะว่า มันเป็นเกมยิงปืนนะครับผมเลยจากคลิปที่แล้วเนี่ยมันลองเล่นมันก็สนุกนะครับแต่ว่ารหัสอีกรหัสหนึ่งผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่า บ่อยเพราะว่าพูดบ่อยเกิน ผมไม่ได้เล่น เอาไปฟาร์มไอ้ map Anime Adventure อยู่นะครับ โอเคตายเอ้าเดี๋ยวเรากดเล่นต่อเลยแล้วกันนะครับ ใครซอยผมวะ เรียบตายอีกหนึ่งนะครับ มีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย โอเคเอ้ยมันมีเลือดด้วยอ่ะ มันเพิ่งผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้เขาทำเลือดมาให้แบบเวลายิงคนตายด้วยมีเลือดด้วยนะครับ ผมก็ไปฝึกแบบฝึกวิ่งมาแล้วนะครับแบบกดสไลด์แล้วก็เล็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันแบบ ให้ผมตอนนี้ผมไปฝึกสไลด์แบบ ไม่ผมอาจจะไม่ได้ชำนาญมากนะแบบกด C แล้วก็กดเล็งครับเนี่ยเอา ครับตายตัวหนึ่งแล้วก็ เกมผมฆ่าไป3ตัวนะครับตอนนี้น่าจะฆ่าไป12ตัวแล้ว เหมือนตอนนี้เขาพยายามจะมายึดตรงนี้อยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นสีฝั่งมันขึ้นแบบฝั่งสีน้ำตาลไปรอบหนึ่งนะครับ ผมเลยต้องรีบมานะครับแล้วก็มาทันเวลาพอดีเลยครับ โอ้โหตายอีกแล้วตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปตรงที่เขายึดกันนะครับอุ้ย ผมเมื่อกี้เขาก็โดดขึ้นเขาทำไงวะน่ะ มีคนอยู่บนหัวผมนะครับท่านผู้ชม หลังไหมเนี่ย <laughs> พุงก็โผล่มานะครับผมเลยยิงพุงเลย ไม่น่ามีใครมายึดหรอกมั้งเนี่ยน่าจะกำลัง โอเคครับตายอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนู้นมีอีกหรือเปล่า ไม่น่ามีแล้วนะครับ โอ้เข้ามาเต็มเลย โอ้มา3ตัวเลย นี่ครับเฮ้ยมีคนใส่ผม โอ้สไนโคตรน่ากลัว ผมสาดมั่วเลยโอเคครับเดี๋ยวเรา เอ้า โหเขาดักรอเลยแสดงว่าเขารู้เนี่ยว่าเรามาตรงนี้เพราะว่าเขาน่าจะได้ยินเสียงเกมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเข้ามาตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมต้องตายอยู่แล้วนะครับมาตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยระเบิดใครอะ นี่มันมีคนอยู่นี่ ผมไม่รู้มันจริงทะลุได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ายิงไปก่อน เอ้า เฮ้ย เพื่อนเราตายหนึ่งคน ไม่มีใครมาเลยนะครับเดี๋ยวผม ยิงไงปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ โอเคครับ อุ้ยตรงนี้มีคนนึง ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตายนะครับเราต้อง หลีกเลี่ยง ตรงนู้นเขาพยายามเข้ากันมาแล้ว มองไม่เห็นในเวลาเป้ามันสั่นนะครับผมก็ยิงไม่ค่อยถนัดนะครับถ้าเราไม่มีแบบมีสโคปอะไรเงี้ย โอเคตายอีกหนึ่งนะครับ แต่ผมมองไม่เห็นนะครับก็เวลายิงก็ยิงสุ่มไปนะครับ ปืนอะไร M14 น่าจะลูกซองหรือเปล่าน่าจะใช่ M14 น่าจะลูกซองนะครับ แบบไม่มันไม่ได้ยิงแบบรัวๆครับน่าจะลูกซอง เฮ้ย ถ้าเขาไม่ยิงนะไม่เขาไม่ยิงไม่ยิงแบบไม่ยิงเขาเรียกไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงมาจากข้างหลังนะผมตายแน่เลยนะครับเมื่อกี้เกือบตายแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย เพื่อนเราก็มาเฝ้ากันนะครับส่วนใหญ่ตรงที่อยู่ข้างนอกน่าจะเป็นพวก น่าจะเป็นพวกเล่นสไนหรือเปล่านะครับพวกเขาน่าจะเล่นสไนกัน น่าจะใช่ เฮ้ย นี่ตรงนี้มีนะครับ โอเคครับตายอีกหนึ่งนะครับ ลงมาเอ้า อ๋อแสดงว่าคนนี้เขาตามผมมาแน่เลยผมถึงไม่ตายนะ น่าจะใช่ผมขึ้นระดับไหนอันดับ4ผมก็ฆ่าได้เว้นอยู่นะเนี่ยเว้นแบบเว้น การตายกับการฆ่าอยู่ โหยิงไม่ทันตรงนี้มันจะมีคน โอ้ยเกือบตายเขาเกือบตายนะ โอเคครับตายแล้วไปเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงไอ้ตรงตัว S ก่อนนะครับ ตัว H ตัว H โอเคตายอีกหนึ่งโอ้ย โอ้โหกว่าจะลากยิงโดน <laughs> แต่ก็ฆ่าได้แล้วกันครับ เฮ้ย ผมคิดว่าเขาคงลงไปแล้วแหละ นี่ไงเจอแล้วไม่รู้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าฆ่าไปก่อนครับ โอเคตายอีกหนึ่งนะครับ ไม่น่ามีคนแล้วนะตรงนี้ผมคิดว่าผมก็น่าจะฆ่าเขาไปหมดแล้ว ใช่ครับผมน่าจะอยู่ตรงนี้ น่าจะฆ่าไปหมดแล้วจริงๆนะครับเฮ้ย นี่ไงอยู่ตรงนี้ ฝั่งนู้นเขา โอ้โหยิงไม่ทัน คนนี้อีกแล้ว ผมโดนฆ่าไปรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะตัดออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพอจบเกมก็จะจบคลิปเลยนะครับ เพราะว่ามาเล่นก่อนนอนนะครับ แต่อีกรหัสหนึ่งผมแรงเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บตังค์แต่งปืนดีกว่าครับ แบบสวยๆ ตอนนี้ผมคิดว่าผมเล่น AK น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นปืนที่ปืนกลแล้วก็นิ่งสุด นิ่งสุดตอนแบบเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าปืนอื่นผมไม่แน่ใจว่าจะ มันแล้วแต่สถานการณ์แต่สายนะครับ แต่ละคนก็อาจจะเล่นปืนไม่เหมือนกันนะครับ ไอ้เอ้ย อุ้ยเขาเกือบตายแล้วอ่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วเลือดเหลือ21นั่นอ่ะโหตอนนี้ผมฆ่าไป31ตัวแล้วเหรอ โอ้คนอื่นเขาฆ่า48ตัว <laughs> อย่างเยอะอะ เราต้องวิ่งไปที่ตัว H ก่อนนะครับ ตัว H ตัว H H โอ้ตกใจเพื่อนอีกแล้ว เฮ้ยโดนหลอยโดนหลอยโอ้ยเกือบตาย โอ้ตกใจเพื่อนอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมยิง ใครยิงวะโอเคครับ ตอนนี้ผมมาตรงนี้แล้ว ผมไม่รู้ว่าจะมีใครมาหรือเปล่านะครับ ฝั่งตรงข้าม เขาจะมาตรงนี้กันหรือเปล่า แต่ตอนนี้เขายังยึดไม่ได้เลยนะครับ แสดงว่าฝั่งเราเพื่อนเขา อ้าว ฝั่งเราเพื่อนเขาแบบเล่นกันโหดมากเลยนะครับ ชนะเฉย งั้นเดี๋ยวเราไปตาต่อไปอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตัดมาหน้าเกมแล้วนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรต่อดี นี่คืออะไรมีม2 คีย์แรนดอม ไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ลายทหารเลยเหรอเนี่ย ผมขอลองสักหน่อยได้ไหม หรือว่านี้ มันเป็นอะไรบ้างอะลายนี้ผมขอซื้อแล้วกันนะครับ ผมขอลองเอาไว้แต่งปืน เลือกเป็น AK12 แล้วกันปึ๊บ40 บาทเอง เอ้ย40 ตังค์นะครับ โอเค เรากด roll single ไปเลยนะครับปึ๊บ จะได้อะไร เฮ้ย ลาย common ผมคิดว่าสวยนะ แต่ว่า เดี๋ยวขอลองแต่งก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้เลยหรือเปล่า มาที่ Weapon Skin เป็นลายอย่างนี้เหรอ น่ารักจังอะลายโคตรน่ารักเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวผม มันแต่งอย่างอื่นไม่ได้หรอ น่าจะไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะได้แค่นี้เอง วันนี้ แล้วอีกอันหนึ่งอะเอ้ย กดมั่ว แล้วก็อันนี้อะ ไอ้กล่องอันนี้ แป๊บนึงครับ ถ้าผมซื้อกุญแจ 200 โอเค ก็น่าจะมีแค่ประมาณนี้นะครับ ปืนก็ประมาณนี้ <laughs> แต่งประมาณนี้นะครับ แต่งแบบมั่วๆไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลย Z point ดีไหมเนี่ยอันเนี้ยน่าจะดีนะครับ มันเป็นแบบเป็น scope อย่างนี้ น่าจะดีนะครับ มันไม่ใช่ scope ดีเขาเรียกว่าเป็น red dot มันเนี่ยเขาเรียกว่า red dot อันนี้ผมมีอะไรปลดล็อกเนี่ย เอ้ย มีไฟฉายปลดล็อกแล้ว red laser นี่ไง red laser แล้วก็ เดี๋ยวผมขอลองลงไปเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันครับ ไม่รู้ว่าจะดีป่ะ ก็ผมคิดว่าน่าจะยิงง่ายขึ้นนะครับ ไม่รู้จะฆ่าคนได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมฆ่าคนสักตัวสองคนสองคนแล้วก็แล้วพอผมตายผมก็จะปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามืดและดึกแล้วนะครับ อันนี้ โอเค ตายอีกหนึ่งครับ เก็บก่อน Kill confirm อ๋อเขาน่าจะเป็นแบบโหมดอีกโหมดหนึ่งแล้วไม่ใช่คนละโหมด คนละโหมดกับเมื่อกี้นะครับ น่าจะใช่ ผมคิดว่าสีนี้ก็สวยนะ ถึงมันจะเป็นระดับ common ก็เหอะนะครับ เก็บของเพื่อนก่อนแล้วกัน โอเค ตาย อ้าว ตายแล้ว ผมตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เราไปปิดคลิป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมได้อะไรมานะครับ ได้ไอ้อะไร suppressor อ่านไม่ทัน นี่ อ๋อ เป็นที่เก็บเสียงแน่ๆเลย น่าจะเป็นแบบเป็นที่เก็บเสียงหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เล่นคลิปหน้าต่อแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ